สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Number nine Option นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมตั้งใจที่จะทำเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีทุนน้อยๆนะครับ โดยที่ผมจะเทรดปั้นพอร์ตจาก ห้า ดอลลาร์นะครับ โดยที่ใช้ทุนน้อยที่สุดนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะสามารถปั้นไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับผม ออเดอร์นี้ผมจะกด put นะครับอ่า อ่าผมอาจจะกดช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ ว่ากราฟมันจะ break out ขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยรอดูก่อนว่าโมเมนตัมในเทรนลงของมันเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็สาเหตุที่ผมกด put ลงไปนะครับ ก็เป็นเพราะว่าในอดีตเนี่ยกราฟมันก็มีจุด high อยู่นะครับ ซึ่งการที่เรากด put ตัวนี้ก็เป็นการกด put ตรงบริเวณที่เป็นจุด high ของกราฟในอดีตนะครับ ก็เทคนิคที่ผมใช้ในวันนี้นะครับ จะใช้เทคนิค MSR Analysis นะครับ เทรดใน time frame สิบห้า วินาทีเนาะ ตอนนี้ sig แรกของเราเอาตอนนี้ไม้แรกของเราก็ได้กำไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วงต้นๆเนี่ยผมอาจจะใช้วิธีในการ all in นะครับ ในการ win เกลไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวช่วงหลังๆพอพอร์ตเราเริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยจะค่อยๆลดขนาดไม้ลงไปตามความเหมาะสมนะครับ ต่อไปนะครับในออเดอร์ที่สองนะครับ เดี๋ยวผมขอ ดูโมเมนตัมมันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับค่อนข้างที่จะ delay นิดนึงนะครับ ก็สาเหตุที่กด call ขึ้นไปเพราะว่า ถึงแม้ว่ากราฟมันจะมีโมเมนตัมขาลงดูแท่งเทียนขาลงมันแรงใช่ไหมครับ แต่พอมันมาสัมผัสตรงเส้น เอส อาร์ ที่ผมลากไว้ในที่นี้เนี่ยมันก็คือเป็นแนวรับใช่ไหมครับ แล้วกราฟมันเหมือนทำท่าที่จะเด้งขยับขึ้นไปนะครับ ผมก็เลยมองว่า ถึงแม้ว่าเทรนหรือว่าโมเมนตัมขาลงมันจะแรงเนี่ย แต่ว่าเส้น เอส อาร์ หรือว่าแนวรับตรงนี้เนี่ยมันก็มีความแข็งแรงมากๆ ผมก็เลยกด call ขึ้นไป ซึ่งทางนี้ผมก็ใช้ time frame สิบห้า วิมันก็จะประมาณสักแค่ สามสิบ วินาทีนะครับ เป็นการคาดการณ์ในระยะสั้นนะครับ สำหรับคนที่มีทุนไม่ได้มาก แล้วก็ไม่ได้ต้องการที่จะเทรดเสี่ยงแบบผมนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเทรดแบบนี้ เพราะว่าการเทรดแบบ all in แบบนี้เป็นการเทรดที่มีความเสี่ยงสูงมากๆ ไม่ควรที่จะทำเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่า อยากอยากจะแนะนำให้ลองกดทีละหนึ่งดอลหนึ่งดอลก็ได้ แต่ด้วยความที่ผมผมไม่ได้ซีเรียสกับเงินตรงนี้นะครับ ผมก็เลยสามารถที่จะเพิ่มความเสี่ยงให้มันได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับออเดอร์นี้อาจจะดูเหมือนผมเทรดสวนเทรนนะครับ แต่ผมมองว่ากราฟเนี่ยมันไปโดนตรงจุดต่ำสุด จุด low จุด low ต่ำสุดของ อดีตเมื่อกี้ครับก็คือ previous low เนาะเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันน่าจะมีจุดพักตัวสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนที่มันจะทะลุลงไป คือถ้าเรามองตามโมเมนตัมเนี่ยตามเทคนิค MSR เลยนะครับ ก็คือกราฟมันควรที่จะ push ลงไป แต่ด้วยความที่เราตัดสินใจหรือว่าตัดสินคาดการณ์ในระยะสั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีจุดพักตัวสักสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะประมาณสักเนี่ยสามสิบวิก่อนที่มันจะทะลุลงไปนะครับอ่ะออเดอร์ที่ สาม ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ สำหรับกราฟนี้นะครับ อี ยู ผมก็กำลัง ดูความแรงของมันนะครับ ว่ามันจะ break out ลงหรือเปล่า แต่ว่าดูแล้วไม่น่าจะลงนะครับ ผมกด call ไปเรียบร้อย สาเหตุที่ผมกล้าตัดสินใจแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะลงเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเราลองดู ถ้าเกิดเราดูตรงจุด low มันเนี่ย จุด low มันพยายามที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ ก็คือจุดปิดของแต่ละแท่งเนี่ยมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เลยคิดว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะมีแรงที่จะ call ขึ้นไป แต่ก็เริ่มเสียวเหมือนกันนะครับ สิบห้า วิเนี่ย มันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยได้เร็วก็จะเสียเร็วเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องยอมแลกตรงนี้นะครับ ต้องบริหารเงินให้ดีด้วยเนาะ เพราะว่าไม้นี้ผมก็ลดการเล่นลงมานะครับ ก็เหลือแค่หกดอลกว่า ก็คือเอาเศษข้างหลังมาเล่นนะครับ ก็คือตัวเนี้ยเศษหลักสิบผมก็ไม่เล่นละ ก็เก็บไว้แล้วเดี๋ยวค่อยเอาเศษข้างหลังมันมาเล่นนะครับ ก็เป็นเป็นการช่วยช่วยลดขนาดไม้อีกวิธีหนึ่งนะครับของผม อ่าผมมองว่ามันแรงลงเริ่มมาแล้วนะครับ ผมจะกด put ตามตามแรงลงตรงนี้นะครับ ก็คือเมื่อกี้เรากด call เพราะว่า อ่าจุด low มันสูงสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกราฟมันได้แบบมันได้ทะลุ ถ้าเกิดเราตีเป็นเส้น trend line เล็กๆนะ เราจะเห็นว่ากราฟมันได้ทะลุ ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นผมมองว่าตอนนี้เนี่ยโมเมนตัมขาลงมันน่าจะเริ่มที่จะมาแล้ว เพราะผมผมคิดว่าภายใน สามสิบ วิเนี่ยมันน่าจะลงนะครับ แต่ว่าเท่าที่ ดูจากตอนนี้เนี่ยไม่น่ารอดนะครับ คิดว่าน่าจะโดนกราฟหลอกมากกว่าเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมเอามาเล่นแค่นิดเดียวเนาะ จริงๆก็เยอะเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่เนาะะเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับผม แพ้บ้างชนะบ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูตอนจบกันว่าจะเป็นยังไง ผมว่าผมน่าจะเทรดประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงนะครับ น่าจะเทรดประมาณสักครึ่งชั่วโมง แต่เดี๋ยวเราดูก่อนนะ ถ้าเกิดมันแพ้ แพ้ติดกันหลายๆไม้เนี่ยอาจจะต้องได้พักก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนเล่นไปก็เสี่ยงนะ อ่าออเดอร์นี้ผมคาดการณ์ว่ามันจะ break out ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตเห็นกราฟที่มันทำฐาน ในรูปแบบลักษณะแบบนี้เนี่ย ผม ผมใช้วิธีการคาดการณ์เนาะ จริงๆมันคือการคาดเดานะครับ การคำว่าคาดการณ์เนี่ยเป็นคำที่ก็คือคาดเดาก็คือเราเดาโดยที่ไม่มีเหตุผลประกอบ แต่การคาดการณ์เนี่ยก็คือเรามีเหตุผลประกอบนะครับ ว่ากราฟเนี่ยพอมันเด้งลงไปโดนเส้นแนวรับข้างล่างเนี่ยกราฟมันก็เหมือนพยายามที่จะเด้งขึ้นไป ผมก็เลยกด call ขึ้นไปนะครับ โอ้โห win แบบเสี้ยววิเลยนะครับ จริงๆอาจจะ loss ก็ได้นะครับไม้นี้อาจจะเป็น มันมันอาจจะแบบเป็นจุดที่มันเด้งขึ้นไปเมื่อกี้พอดี เพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเล่นกับกราฟแบบนี้เนาะ ออเดอร์นี้เนี่ยถ้าให้ผมคาดการณ์ณจุดตอนนี้นะครับ ผมอยากจะกด put นะครับผมเพราะว่าอะไร เพราะว่าแป๊บนึงนะ โอเคเรียบร้อยนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยมันเหมือนพยายามที่จะเด้งขึ้นไปแล้วมันเหมือนไม่มีแรงอะครับ แต่ว่าตอนนี้แรงมันมาแล้วครับ แรงขึ้นมันมาแล้ว ผมคิดว่าน่าจะ loss นะครับออเดอร์นี้ ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้เงินเรากลับมาเหลือ ยี่สิบ ดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ยังยังคงอยู่ในฝั่งของกำไรนะครับ ออเดอร์นี้น่าจะ loss loss แบบใสๆเลยนะครับ loss จริงๆ กด put ปุ๊บเด้งขึ้นปั๊บเลยนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าเกิดใครจะเลือกใช้ time frame สิบห้า วินาทีแบบผมเนี่ย ตรงจุดนี้จะเกิดขึ้นบ่อยมากๆ แต่ถ้าเกิดเป็น time frame หนึ่ง นาทีแล้วบวกเวลาไป ห้า นาทีเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเจอปัญหานี้เท่าไหร่นะ เพราะว่ากราฟมันค่อนข้างที่จะยังใช้เวลา แต่เนี้ยเราใช้เวลาตัดสินแค่สองแท่ง สองแท่งของ สิบห้า วินาทีก็คือ สามสิบ วิใช่ไหมครับ แล้วก็ผมก็เลยตัดสินใจว่าเมื่อกี้ที่ผมลากเส้นเนี่ยกราฟมันทะลุเส้นหมดแล้ว ผมก็เลยกด call ขึ้นไปตามโมเมนตัมความแรงของเทรนขึ้นนะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะมีความแรงต่อเนื่องขึ้นไปนะครับ แต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่านะ ดูเหมือนว่ากราฟมัน ไม่มีแรงขึ้นแล้วนะครับ มันมันเหมือนจะกำลังกำลังจะขยับลงมานะครับ เราอาจจะโดนหลอกรอบหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องต้องดูกันนะครับผม โอ้โหลุ้นอีกแล้วครับ ผมว่าไม่น่ารอดไม้นี้ อันนี้เรา loss เป็นออเดอร์ที่สองแล้วนะครับ ที่ loss ติดกันนะ อีกออเดอร์หนึ่งถ้าเกิดผม loss เนี่ยน่าจะหยุดพักเลยนะครับ อ่าน่าจะหยุดพักเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกำลังคิดว่าอาจจะ all in สิบห้า ดอลตรงนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผม loss หรือว่าผมเสียเนี่ย ก็จะเท่ากับว่าผมเสีย ห้า ดอลลาร์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดผม เทรดแล้วมัน win ขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะได้ราวๆประมาณสัก ยี่สิบ กว่าดอลนะ เพราะฉะนั้น เสียน้อยน่าจะคุ้มนะครับ เสียน้อยยอมเสียน้อยน่าจะคุ้ม เพราะว่าถ้าได้ถ้าได้เนี่ยมันจะได้เยอะกว่าอ่ะผมกด put ตามโมเมนตัมของกราฟอีกแล้วนะครับเอ่อสองสามไม้มานี่เราโดนกราฟหลอกในเรื่องของโมเมนตัมเยอะนะ ตรงนี้ขนาดผมใช้เวลา ผมศึกษาเรื่องนี้มาค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ในเรื่องของโมเมนตัมของกราฟนี่ประมาณสักสามปีละ แต่ก็ยังแบบยังมองผิดพลาดได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวัง เพราะบางทีกราฟมันก็หลอกเราแบบนี้นะครับ โอ้ลุ้นอีกแล้วครับ จะได้หยุดจริงๆหรือเปล่านะครับผม โอ้น่าจะรอดนะครับโมเมนตัมขาลงรอบนี้ มาแรงจริงแต่ว่า win แค่เสี้ยววินะเสี้ยว นิดเดียวนะครับมิลเดียวเนาะมิน win แค่มิลเดียวเป็นความเสี่ยงมากๆเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความเสี่ยงตัวนี้เรายอมรับมาตั้งแต่แรกแล้วการที่ผมจะเทรดแบบ all in ได้หรือว่าเทรดแบบลงเงินทั้งหมดได้เนี่ยผมก็ต้องรู้แล้วว่าเออถ้ามันเสียคือมันเสียหมดเลยเพราะนั้นคนที่คิดจะเทรดแบบ all in เนี่ยก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าถ้ามันเสียก็คือเสียหมดแต่ถ้าได้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้มีกำไรที่มากกว่าการเทรดแบบปกติเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องยอมแลกกันนะครับ เอาความเสี่ยงมาแลกกับผลตอบแทนเนาะ high risk high return นะครับแล้วเราก็ต้องใส่ความรู้ไปด้วยนะไม่ใช่ว่า กดแบบมั่วๆแล้วเอาการบริหารเงินมามาผูกถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่ผมว่ามันสู้ว่าเราฝึกฝนแล้วก็จนมี skill ในการเทรดที่ดีแล้วก็มาใช้ในเรื่องของการบริหารเงินควบคู่ไปด้วยเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง Number nine Option อยู่นะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปดูคลิปสอนเรามีเยอะแยะมากมายอาจจะอาจจะค่อนข้างที่จะกระจัดกระจายนิดนึงก็ลองดูตรงในส่วนของ เอ่อหมวดหมู่เอ่อเราได้ทำเป็น playlist ไว้นะครับในเรื่องของเทคนิค ที เอส อาร์ MSR หรือว่าเป็น SMA ห้า ของโค้ชนัทก็เริ่มศึกษาจากตรงนั้นได้เลยนะครับผม ก็โม้ไป หลายนาทีเลยครับไม่ได้เทรดแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตหากราฟก่อนนะ ปึ๊บโอเคกดติดนะครับออเดอร์นี้นะครับผมเข้าออเดอร์ด้วยหลักการที่ว่าอาจจะเห็นผมขีดกรอบตัวนี้ก็คือกราฟมันทะลุกรอบไปทีนึงแล้วใช่ไหมครับเด้งกลับขึ้นไปชนกรอบข้างบนนะกรอบ sideway ข้างบนแล้วก็เด้งกลับลงมาพอเด้งกลับลงมาก็ก็มีแรงเด้งขึ้นไปผมมองว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นการมันเป็นเหมือนสวิงอะครับเหมือนกราฟมันกำลังสวิงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยออเดอร์แบบนี้มันไม่ค่อยมีหลักการนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ผมเข้าตรงนี้ผมกล้าพูดเลยนะว่ามันเป็น sense มากกว่านะครับผมค่อนข้างที่จะเจอกราฟแบบนี้บ่อยนะครับแล้วก็ที่ผมกล้า all in แบบนี้เพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ แต่อย่าทำตามเลยนะครับ win แบบนี้ก็เสียวเปล่าๆเนาะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับผมผมแลกในเรื่องของถ้าเกิดผมเสียจริงๆอ่ะสมมติถ้าเกิดออเดอร์นี้ผมแพ้ใช่ไหม เท่ากับว่าผมขาดทุนแค่ห้าดอลแต่ตอนนี้เนี่ยผมชนะผมได้กลับมาสี่สิบห้าดอลละตัวนี้กำไรหลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับกำไรหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่ผมอยากจะให้เราพึงพึงนึกพึงระลึกไว้เลยนะครับในการเทรดเนี่ยสิ่งที่น่าเสียดายที่สุดนะโดยส่วนใหญ่ที่เทรดเดอร์จะเป็นก็คือรู้สึกเสียดายครับสมมุติว่าถ้าเกิดเราเติมเงินไปห้าดอลนะแล้วเราเทรดได้กำไรไปร้อยดอล แล้วพอร้อยดอลนั้นเราเสียเราจะรู้สึกว่าเราเนี่ยเสียไปร้อยดอลจริงๆแล้วเนี่ยเราเสียไปแค่ห้าดอลลาร์ตรงนี้เป็นความรู้สึกทางด้านจิตวิทยานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถที่จะทำลายจิตวิทยาทำลายกำแพงตรงนี้ไปได้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกชิลมากขึ้นอย่างผมเนี่ย ออเดอร์เมื่อกี้ที่ผมกดเทรดไป ถ้าผม loss เนี่ย ถ้าเกิดผมยังติดกับดักจิตวิทยาตัวนี้ผมก็จะมองว่าตัวเองเนี่ย ขาดทุนไปเท่าไหร่อะเมื่อกี้อะสามสิบกว่าดอลยี่สิบกว่าดอลใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดผมได้กลับมาผมได้มาสี่สิบกว่าดอลก็โอ้เทรดจากสามสิบเป็นสี่สิบดอลรู้สึกเฉยๆ แต่พอเราเสียปุ๊บเฮ้ยเสียตั้งสี่สิบดอลเลย เราก็จะรู้สึกว่ารู้สึกแย่ แต่ในทางเป็นจริงแล้วเนี่ย เราเสียแค่ห้าดอลลาร์ต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำลายกำแพงตรงนี้ไปได้นะครับ มันจะทำให้การเทรดของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ออเดอร์นี้กด call ตามปกติก็คือกราฟมันเด้งลงมาชนกับแนวรับก็กด call ขึ้นไปนะครับ ตามปกติ แต่แต่ดูแล้วไม่น่ารอดนะครับ เหมือนจะทะลุไป จริงๆ ถ้าเกิดเราตีเส้น trend line เนี่ย มันก็มันยังเป็นเทรนขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ใช้ support ที่กดใช้ support หมายถึง support ใจนะครับ ที่กด call ขึ้นไป นี่ครับ เด้งขึ้นมาละ โอ้หลอกให้ตื่นเต้นนะครับผมนึกว่าจะไม่รอดแล้ว โอเคนะครับ ก็ win ไป ตอนนี้ก็ สี่สิบเก้า ดอลแล้วนะครับ เราลองดูกันว่าเราจะปั้นจาก ห้า ดอลเป็นเท่าไหร่ จริงๆ แล้วเนี่ย ห้า ดอลใน ไอ คิว มันเติมไม่ได้นะครับ เงิน ห้า ดอลของผมตัวนี้มันเกิดจากการที่ตอนแรกผมเติม ยี่สิบ ดอลนะ เติม ยี่สิบ ดอลแล้วจะแบบค่อยๆเทรด ค่อยๆ ปั้นไป อ่า สุดท้ายเหลือ ห้า ดอลนะครับ ก็เลย อ่า งั้นเปลี่ยนใหม่ไม่เอา ยี่สิบ ดอลละ เรามาเล่น all in จาก ห้า ดอลเลยดูว่ามันจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยเกิดมาเป็นคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ตอนแรกกะจะเทรดแบบตามวินัยนะครับ วางแผนไว้แล้วจาก ยี่สิบ ดอลสุดท้ายไม่รอดนะครับ ก็เลยอ่ะงั้นเอามาทำคอนเทนต์ให้กำลังใจดีกว่านะครับ เพราะว่าอยากจะให้กำลังใจคนที่มีทุนน้อยๆนะครับ ว่าเราไม่จำเป็นต้องมีทุนเยอะก็ได้ ทุนเยอะกำไรเยอะอย่าลืมนะครับ ว่าความเสี่ยงของเขาก็ต้องเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทุนน้อยกำไรน้อย ความเสี่ยงของเราก็จะน้อยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยอมแลกตรงนี้ดีกว่า ในในตลาดการเทรด binary option หรือ forex อะไรพวกนี้ผมมองว่ามันเป็นมันมีความเสี่ยงสูงมากๆเลยนะครับ สูงมากๆ ถ้าเกิดจะให้ผมไปแนะนำถามว่าเฮ้ยแนะนำมาเทรดอย่างนี้ดีไหมผมไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดคนที่เทรดอยู่แล้ว ผมอยากจะแนะนำให้ให้ลองค่อยๆศึกษาค่อยๆเรียน แต่ถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยเทรดเลย ผมไม่แนะนำให้เข้ามาในตลาดนี้นะครับ เพราะว่ามีความเสี่ยงที่สูงมากๆนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องความเสี่ยงตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะสาเหตุที่ผมกด call order นี้นะ เพราะว่าเราจะสังเกตเห็นกราฟมันมีแรงขึ้นที่เยอะมากๆ แรงขึ้นแรงลงที่เยอะมากๆ ผมก็เลยคิดว่ากราฟเนี่ยมันน่าจะมีโมเมนตัมที่แรง แล้วสาเหตุที่ผมกด call เนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าดูจากเส้น trend line เนี่ยจะเห็นว่ากราฟมันเป็นเทรนขึ้นนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจกด call ขึ้นไป แต่จุดที่ผมกด call อาจจะเป็นจุดที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดให้ดีจริงๆ ก็ควรจะมากดตรงเส้น trend line ใช่ไหมครับอ่ะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สามารถใช้ในการใช้วิเคราะห์ดูได้นะครับว่าเออผมอาจจะเข้าออเดอร์ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้การเข้าออเดอร์ของผมมันเป็นเหมือน เหมือนการเข้าแบบเล่นๆนะครับ เออ เจอจุด เจอจุดที่มันน่าเข้าดูโมเมนตัมก็ ก็เล่นไป เพราะว่าตอนนี้เท่ากับว่าผมได้กำไรมา สามสิบ ดอลแล้วใช่ไหมครับ ลงทุน ห้า ได้กำไร สามสิบ กำไรเยอะพอสมควร ตรงนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ กดไม่ติดเป็นบ่อยเหมือนกัน ใน time frame สิบห้า วินาทีเนี่ย เป็นค่อนข้างบ่อยนะครับ ที่เราอาจจะกดไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้ เพราะว่าในความที่กราฟมันก็เร็วนะครับ กราฟมันเร็วก็ทำให้กดไม่ทัน เอาอย่างนี้ละกันนะครับ เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลา แล้วก็คลิปนี้จะได้ไม่ยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเทรดอีกออเดอร์นึงนะครับ เป็นออเดอร์สุดท้าย ซึ่งออเดอร์นี้เนี่ยจะเป็นตัวตัดสินนะ ผมจะ all in ทั้งหมดนะครับ สามสิบห้า ดอลลาร์ ถ้าเกิดผม win นะครับ ถ้าผม win ผมจะได้น่าจะประมาณสัก หกสิบ ดอลนะ แต่ถ้าเกิดผม loss เนี่ย จะเท่ากับว่าผมเสียแค่ ห้า ดอลลาร์ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดตัดสินใจของผมนะว่า ผมจะ stop loss ที่ ห้า ดอลลาร์นะครับ แล้วผมจะ take profit ที่ หกสิบ ดอลนะ เอาแล้วนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้นะครับผมตัดสินใจลงออเดอร์สุดท้ายนี้ที่ put นะครับ put เพราะอะไร กราฟมีโมเมนตัมในเทรนลงที่แรงมากๆนะครับ แล้วถ้าเราตีเส้น trend line ไป เราจะเห็นว่ากราฟมันทะลุเส้น trend line มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ เรามาลุ้นกันนะครับว่า จะรอดหรือเปล่านะครับ โห ตื่นเต้น จาก ห้า ดอลลาร์นะครับ อ่ะ เราดูกัน ห้า วิสุดท้ายนะครับผม โอ้ โอ้ โอเคนะครับผม win นะครับ อ่ะ ก็สรุปแล้วนะครับ วันนี้สิ่งที่ผมต้องการที่จะบอกคนที่มีทุนน้อยก็คือเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีทุนมากๆในการเทรด Binary Option เราก็เทรดได้นะครับ แต่เราต้องอย่าลืมว่าการเทรด Binary Option เนี่ยมีความเสี่ยงที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องฝึกฝนแล้วก็วางแผนการเงินให้ดีนะครับ และไม่ควรเอาเงินร้อนมาเทรด โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Number nine Option ด้วยนะครับ แล้วก็เรามีเพจ Facebook ด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่างๆ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ